รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ5ทุกเช้าวันเสาร์นะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ดีอยู่ที่วัดหนองจอกนะคะตำบลดอนยายหนูอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บมีสาระดีๆนะคะมาฝากท่านผู้ชมนะคะค่ะและขณะนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้ยืนอยู่กับศิษยาสานุศิษย์นะคะของวัดหนองจอกนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตแนะนำตัวครับผมโอ๊ตครับลูกศิษย์หลวงพ่อกุ้งหรือพระครูวิรศาสตร์สุนทรเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันณวัดหนองจอกครับผม
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ลูกศิษย์หลวงพ่อยิดครับ
ค่ะและภายในวันที่10 สิงหานี้จะมีงานอะไรคะพี่
จะมีงานพิธีวางศิลาฤกษ์ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญไปดูในวัดดีไหมครับ
ค่ะและ ค่ะเดี๋ยวให้พี่นะคะเขาพาน้องจิ๊บนะคะไปกราบนมัสการนะคะหลวงพ่อภายในวัดหนองจอกเดี๋ยวตามน้องจิ๊บกับคุณพี่นะคะเข้าไปชมภายในวัดไปเลยกันนะคะ
ไปกราบหลวงพ่อยิด ครับผมเชิญครับ
ไปเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อาตมาเจ้าวาดวัดหนองจอก ชื่อพระครูวีรศาสตร์สุนทร เป็นเจ้าวาด องค์ปัจจุบัน จึงขอเชิญชวนญาติโยม ทุกท่าน มาร่วม ทำบุญ วางศิลาฤกษ์สร้างพระใหญ่ แล้วก็ เททอง ลูกเหมือนหลวงพ่อยึดองค์ต้นแบบ ในวันที่10 สิงหาคม 2566 ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่าน มาร่วมกันในเวลา 3:49 เป็นต้นไป แล้วก็ในวันนั้นก็จะมีการเททองหล่อ แล้วก็ทำพิธีพุทธาภิเษกด้วย แล้วก็ผู้ใดที่จะมาร่วมงาน ก็จะได้รับของที่ระลึก แจกผ้ายัน เป็นของรางวัลเป็นของที่ระลึก จึงขอเรียนเชิญ บรรดาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพได้ฉะนั้นก็ขอเชิญพรเชิญชวน สาธุชนทุกคนทุกท่าน ประธานฝ่าย สงฆ์ คือหลวงพ่อเจ้าคณะภาค 15วัดพังหวานหรือหลวงพ่อเอียดส่วนประธานฝ่ายฆราวาสก็ทางวัด ได้เรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ท่านผู้พิพากษาประจวบ ชื่อมุลรัตน์จูอี้ มาร่วมเป็นประธาน ในวันพิธีด้วยก็ขอเชิญเรียนเชิญญาติโยมผู้ใจบุญทุกท่าน มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในวันที่10 สิงหาในโอกาสสุดท้าย ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ และหน้าที่การงาน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่อเป็น บุญกุศลที่ญาติโยมได้มาร่วมบุญกันในครั้งนี้ทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร
ครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อยิดและหลวงพ่อกุ้ง
ครับ
เจ้าวาดองค์ปัจจุบันมาร่วมงานเททอง
ครับ
ของหลวงพ่อยิดกันนะครับและพิธีวางศิลาฤกษ์กันครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับนี่แหละครับคุณโอ๊ตเนี่ยที่น่ารักเป็นลูกศิษย์ลูกหาพระคุณเจ้านะครับเอาละครับสาธุชนคนใดนะที่มีแรงบุญแรงศรัทธานะครับก็ผมขอเชิญนะครับท่านใดที่จะเป็นโรงทานหรือแรงศรัทธานะครับจะจัดพระป่าหรือโรงทานมาถวายพระคุณเจ้าที่วัดได้ติดต่อเบอร์พระคุณเจ้าได้นะครับเอาละครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์วันนี้ผมสกลเดชได้กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับรายการวิถีธรรมวิถีไทยวันนี้ลาคุณโอ๊ตและลาพระคุณเจ้าด้วยครับแล้วพบกับผมใหม่นะครับภายในวันที่10นะครับสวัสดีครับท่าน
สาธุสาธุ